วิธีผูกตะกร้อตะขอเบ็ดวิ่งได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่ชอบสายเขื่อนสายคลองสายธรรมชาตินะครับ ตะกร้อสำหรับปลานิลเขี้ยวๆนะครับจริงๆแล้วผมได้ทำคลิปสั้นไว้แล้วครับผมถ่ายเป็นรูปไปนะครับแล้วก็มีน้าๆมือใหม่ท่านหนึ่งนะครับเม้นเข้ามาว่าแล้วมือใหม่จะทำเป็นได้อย่างไรนะครับคลิปนี้ผมก็เลยจะมาผูกให้ละเอียดนะครับแล้วก็ให้ดูหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะบอกทั้งสาย PE ที่ใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับใส่กับตะขอเบ็ดขนาดเท่าไหร่นะครับตะกร้อขนาดเท่าไหร่นะครับความยาวเท่าไหร่นะครับผมจะบอกละเอียดยิบเลยนะครับคลิปนี้จะบอกสำหรับน้าๆมือใหม่เป็นพิเศษนะครับสำหรับน้าๆที่เก่งแล้วนะครับเห็นภาพแล้วไปผูกเองได้เลยครับผมโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปนี้กันเลย เรามาดูอุปกรณ์ของเราเลยครับตะกร้อที่ผมใช้นะครับเป็นตะกร้อสี่เซนนะครับจะสามเซนก็ได้นะครับจริงๆแล้วผมอยากจะได้สักสามเซนนะครับพอดีผมมีตะกร้อสี่เซนนะครับผม แล้วก็ลูกปัด ที่เป็นสีอ่อนๆนะครับสองลูกนะครับแล้วก็ลูกหมุนสองตัวนะครับลูกหมุนนี้ใช้เบอร์สี่นะครับกำลังดีเลยนะครับ สำหรับตะขอเบ็ดนะครับผมใช้เบ็ดชินุนะครับตูดห่วงเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับนานาจะใช้ชินุยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับมันมีเยอะมากนะครับเพราะชินุนี้มันจะบางจะคมนะครับแล้วก็จะยืดหยุ่นได้ดีนะครับสำหรับสาย PE ที่จะใช้นะครับก็มีสองขนาดนะครับขนาดที่หนึ่งนะครับก็สี่สิบปอนด์ขึ้นไปนะครับนานาจะใช้สี่สิบ หกสิบ แปดสิบได้หมดนะครับ และขนาดที่สองนั้นก็ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับเอาเส้นเหนียวเหนียวเล็กๆบางๆเพียวๆแบบนี้นะครับปลาไม่ระแวงดีนะครับ โอเคเรามาเริ่มผูกกันเลยครับเราก็จะผูกฝั่งตะกร้อที่ไม่มีลูกหมุนนี้นะครับฝั่งนี้เลยนะครับสอดสาย PE ขนาดสี่สิบปอนด์หรือว่าหกสิบปอนด์หรือว่าแปดสิบปอนด์พูดง่ายคือใส่สาย PE ใหญ่เข้าไปนะครับเราเราก็เอานิ้วสอดไว้แล้วก็พันแบบนี้ห้ารอบนะครับเนี่ยพันแบบนี้เลยห้ารอบ เมื่อพันครบห้ารอบแล้วนะครับเราก็นำปลายสายของเรานั้นมาสอดตรงที่เราเอานิ้วสอดไว้อย่างนี้นะครับสอด แล้วเราก็สอดวนพันตรงนี้อีก นะครับสอดหนึ่งครั้งแล้วก็อ้อมมาด้านหลังแล้วก็สอดเข้าไปอีกเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็คือวนสองรอบนั่นเองนะครับหรือจะสามก็ได้นะครับแบบนี้นะครับเป็นวิธีที่ผูกที่ง่ายที่สุดและก็เหนียวแน่นที่สุดนะครับผม แล้วก็ดึงลูดรัดเข้าให้แน่นเลย เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะวัดจากตรงตะกร้อของเรานี้นะครับวัดให้มีความยาวประมาณสิบห้าเซนติเมตรหรือว่า
หนึ่งข้อมือของเราก็คือวัดจากปลายนิ้วกลางนะครับ มาถึงข้อมือหรือว่าจะเลยไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับ
จากนั้นเราก็ใส่ลูกปัดลูกแรกเข้าไปก่อนเลยนะครับ ใส่แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ตามไปด้วยลูกหมุนเบอร์สี่ที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ครับ ลูกหมุนนี้ก็จะผมก็จะใช้ทรงนี้นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยลูกปัดอีกหนึ่งลูกนะครับ สำหรับลูกปัดนี้ก็ขอย้ำนะครับให้เป็นลูกปัดสีขาวสีอะไรก็ได้ที่เป็นสีอ่อนๆนะครับที่ปลามันเห็นแล้วไม่ระแวงนะครับ จากนั้นเราก็จะผูกใส่ลูกหมุนของเรานะครับตรงปลายตรงนี้นะครับเราก็จะผูกเหมือนกับที่ผูกครั้งแรกเลยนะครับสอดเข้าไปแล้วก็เอานิ้วชี้สอดไว้แล้วก็พันห้ารอบนะครับ เมื่อได้ครบห้ารอบแล้วนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเราก็สอดเข้าไปวนแบบนี้นะครับสอดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วนอ้อมไปด้านหลังแบบนี้นะครับแล้วก็ สอดอีกรอบนึงนะครับอ่าตอนนี้นานามือใหม่เริ่มเก่งกันแล้วนะครับเพราะว่าผมทำให้ดูหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ดึงลูดเข้าไปรัดเข้าไปให้แน่นเลยนะครับผม จากนั้นเราก็เก็บหัวท้ายของเราด้วยการเอาไฟแช็กจี้ไว้นะครับวิธีการจี้ไฟแช็กนี้เราต้อง อย่าให้มันโดนสายหลักของเรานะครับเราก็ต้องหักงอสายของเราลงไปก่อนนะครับโอเคเราก็จะได้แบบนี้นะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วครับเราก็จะมาเริ่ม ผูกตัวล่างของเราด้วยสาย PE เส้นเล็กนะครับเส้น หนึ่งจุดห้า เนี่ยนะครับผม ใส่ลูกหมุนตัวล่างของตะกร้อของเรานะครับวิธีการผูกก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทำให้ดูซ้ำๆย้ำๆนะครับนี่ครับวนๆได้ครบห้ารอบแล้วก็สอด ครั้งที่หนึ่งสอดครั้งที่สองตามเข้าไปนะครับจากนั้นก็จับปลายสายไว้นะครับจากนั้นก็ดึงลูดดึงรัดเข้าไปให้แน่นเลยโอเค ต่อมาเราก็วัดตรงนี้นะครับให้มีความยาวออกมาสิบห้าเซนเท่ากับตัวบนนะครับตัวล่างนี่ก็สิบห้าเซนนะครับที่เรานั้นจะ ผูกตะขอเบ็ดของเรานะครับผมเมื่อเราได้สิบห้าเซนแล้วเราก็ตัดตรงสิบห้าเซนหรือว่าจะตัดมาเลยไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็มาผูกใส่ตะขอเบ็ดของเรานะครับโดยการหงายตะขอเบ็ดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปตรงรูแบบนี้นะครับ ผมจะผูกให้ดูสองวิธีนะครับ อ่า เมื่อเราเสียบเราโค้งเราก็เอามือหยิบไว้แบบนี้นะครับแล้วก็นำปลายสายของเรานั้นมาพัน ห้าถึงเจ็ด รอบนะครับ พันรวบที่เราโค้งมาเนี่ยนะครับผม วิธีนี้คือวิธีการหยิบ ด้านหลัง พันไปด้านหน้านะครับมันจะซ่อน ปมเส้นในไว้นะครับ แล้วเราก็นำปลายสายของเรานะครับ สอดเข้าไปตรงรูที่เรา โค้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงด้านหลัง ดึงด้านหน้า ดึงด้านหลังนะครับ เราค่อยๆให้มันลูดเข้าตรงตะขอเบ็ด เราก็ดึงรัดเข้าให้แน่น แล้วเราก็ดึงลูดมาที่ตูดห่วงของเบ็ด หรือว่า ตูดแบนของเบ็ดนะครับ ถ้าใครใช้เบ็ดตูดแบนนะครับ เราจะได้ตรงนี้ประมาณ สิบสาม เซนนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ เราก็จะได้ประมาณ สิบสาม เซนเท่ากันนะครับผม โอเค จากนั้นเรามาดู ตรงนี้นะครับ ว่าเราจะผูกความยาวเท่าไหร่นะครับสำหรับความยาวตรงนี้นะครับ เราจะต้องผูกตรงนี้ก่อนนะครับ หมายความว่าเราจะต้องผูกใส่ลูกหมุนตัวข้างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตะกร้อของแต่ละคนนั้นความยาวมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะวัดแล้วตัดให้ผูกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็จะผูกใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ผูกเหมือนเดิมนะครับ วนห้ารอบแล้วก็มาวนตรงนี้อีกสองรอบนะครับ ตรงที่เราเอานิ้วสอดไว้นี้นะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ ผมจะบอกว่า ทำไมผูกแบบนี้แล้วปลาไม่ค่อยระแวงนะครับ อ่าโอเค เราก็รัดเข้าให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาดึงวัดแบบนี้นะครับ ลูด ลูกหมุนของเรามาให้ชนกับตะกร้อแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงยาวมาให้เลยเลยลูกหมุนตัวล่างมานะครับ สำหรับน้าๆมือใหม่นะครับ อาจจะวัดเส้นนี้นะครับ ให้ยาวเลยจากนิ้วที่ผม หยิบนี้นะครับ ไปอีกสักสองเซนนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ แต่ผมก็จะวัดตรงพอดีนะครับ ที่ผมบอกให้ยาวไปอีกสักสองเซนเผื่อโค้งเผื่อ ผูกตะขอเบ็ดได้ง่ายนะครับ จากนั้นเราก็จะมาผูกวิธีที่สองนะครับ เราก็สอดเข้าหน้าเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ วิธีแรกนั้นเรา พันไปด้านหน้าใช่ไหมครับ วิธีนี้เราจะพันไปด้านหลังนะครับ เราก็สอดเข้ามาแล้วก็โค้งแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หยิบไว้แบบนี้นะครับ เราก็พันไปด้านหลัง ห้าถึงเจ็ด รอบนะครับ เมื่อพันได้ ห้าถึงเจ็ด รอบแล้วนะครับ เราก็จะเอามือด้านนี้หยิบไว้นะครับ แล้วก็นำปลายสายนั้น มาสอดใส่โค้งที่เราโค้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สอดแบบนี้แล้วเราก็ดึงนะครับ ตรงนี้มันจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าผมตัด เท่านี้ผมก็ผูกได้นะครับ ผมถึงบอกให้นาๆมือใหม่นั้นเผื่อไว้สักสองเซนนะครับนี่ครับมาดูกันว่าเราจะได้ความยาวเท่าไหร่นะครับ นี่ความยาวมันจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ
ตะขอเบ็ดของเรามันจะอยู่สุดตะกร้อพอดีนะครับผม
ข้อดีของการผูกตะกร้อแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะลูดตะขอบนขึ้นไปแล้วก็ปั้นเหยื่อมันก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมือเราแล้วก็ลูดลงมาแล้วก็ปักเม็ดโฟมลงไปได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อปลามาดูดตัวนี้นะครับด้านข้างนี้นะครับมันก็จะ ดึงไปโดยไม่ระแวงแล้วก็ได้จังหวะหนึ่งมันก็กระชากปลาไว้ได้นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นแต่ปลากินตะขอตัวล่างสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราผูกแบบนี้มันก็มีโอกาสกินทั้งสองตะขอนะครับผม